ล่าสุดเกิดยังขึ้นน้องใหม่อนันตญาออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆพยพาน
ครับ
อาตวากรสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย FC แฟนคลับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคนโกสุริโยบ้านทาพี่น้อง
อ่ะมาแล้วมาแล้วแหลมาแล้วพี่น้องว่าแม่นสีวิตฟ้าวิตฝนแล้ว
เออ
ยังตกอยู่เพิ่งหยุดไปว่างบ่ทันได้ถึง1ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะทางจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง
อืม
ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้น FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวเป็นห่วงเป็นใยหลาย โอบกอดน้องใหม่อนันตญาเกิดอิหยังขึ้นกับน้องเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ใหม่อนันตญาได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พี่น้อง การกลับบ้านครั้งนี้คือการกลับไปทบทวนตัวเองหลังจากการทำงานมา ทุกครั้งที่กลับบ้านใหม่รู้สึกอบอุ่นใจและปลอดภัยไปในตัว กลับมาแล้วไม่ได้หมายความว่าจะไม่กลับไป แต่หมายความว่ากลับมาพักใจและไปสู้งานต่อในอีก 6 เดือนข้างหน้า ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกๆความเข้าใจของพ่อพ่อแม่แม่นะคะแฮชแท็กแล้วพบกันที่บ้านไพรขลาตำบลไพรขลาอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์เจอกันนะคะ พ่อพ่อแม่แม่แฮชแท็กกลับมาพักใจที่บ้านเราแล้ว
อืม
น้องก็มีการโพสต์รูปภาพนี่แหละพยาพาน
อืม
หลังจากนั้น FC แฟนคลับก็ส่งกำลังใจกันเข้าไปหลายสู้ๆนะใหม่รีบกลับมานะแม่ปีกคิดถึงกำลังใจจ้าหลายๆคนเป็นห่วงเป็นใยหันไปบ่เจอไผปรึกษาพ่อได้ตลอดกำลังใจเด้อลูกเฮามันเลือดนักสู้จำคำที่พ่อบอกได้บ่ใส่ผลงานพิสูจน์เก็บแค่พลังบวก เม้นลบๆอ่านก็ได้แล้วนำไปพัฒนาตัวเองแต่อย่านำมาจำให้รกสมองสู้ๆคนเก่ง
อืม
อันนี้คือความเคลื่อนไหวของน้องใหม่อนันตญาเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบาดที่นี่ไล่ไปไล่มาไล่มาไล่ไปเพคำผาน
ครับ
ก่อนหน้าที่น้องสิออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะใหม่อนันตญาก็ออกมาโพสต์คือกัน คนอ่อนไหวความละเอียดอ่อน ทางความรู้สึกของเราจะลบทุกภาพไปได้ยากมากๆ ยากจริงๆ ยากเหลือเกิน และเรื่องบางเรื่องถ้าเลือกได้ เราขอไม่รับรู้ไม่เห็นไปเลยซะดีกว่า
อืม
แล้วก็เป็นการโพสต์นี่แหละเป็นภาพขาวดำ
ไปต่อกันต่อทางหน้าบ้านเด้อพี่น้องมาหันนี่เว็บมาแล้ว
มาต่อกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเป็นตะยานวังหันกำลังอัดคลิปอยู่พยาพานฟ้าเหลี่ยมแมบเข้ามาในจอโหลดข่อยก็ตื่นพี่น้อง
ครับ เป็นย้อนเจ้านั่นล่ะ
แนวใด
ก็จมเห็นตาเล่าอะไร
จุ่มให้จังใด
ตกบ่เรียกเวลาว่าซั่นว่าเราก็เครียดตีล่ะบัดนี้
เพิ่นก็เลยมาทักทายแม่นบ่
เออ
ฝนสั่งฟ้าพี่น้องก็หลังจากนี้ก็น่าสิบ่มีแล้วล่ะพยาพาน
ฝนสร้างฟ้า
แม่นบ่ ฝนสั่งฟ้า
ปลาสร้างหนอง
สั่งข้าวดอข้าวดอกำลังสิเกี่ยวพี่น้อง
เอาเป็นจังไดบัดทีนี้หลังจากเห็นโพสต์นี้แล้ว
เอา มา ค่ะ
FC แฟนคลับ คิดเห็นเป็นประการใด แต่ว่าในความรู้สึกก็คือ จะว่าลาลงเลยไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
สิว่า สิว่าจังไดล่ะสิว่าบ่มีหยังกลับเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆกับมีอะไรไปกระทบจิตใจของน้อง เอออยู่น่าจะอยู่ต่อแต่ขอไปทำใจก่อนจังซี่บ่
กลับบ้านครั้งนี้คือการกลับไปทบทวนตัวเองหลังจากการทำงานมาเพิ่นว่าทุกครั้งที่กลับบ้านรู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยไปในตัวกลับมาแล้วไม่ได้หมายความว่าจะไม่กลับไปแต่หมายความว่ากลับมาพักใจและไปสู้งานต่อในอีก6 เดือน อ่ะจังไดก็ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะน้องใหม่อนันตยาลูกหลานชาวจังหวัดบุรีรัมย์นี่ล่ะถือว่าเป็นเจนใหม่ที่ FC แฟนคลับหลายๆคนให้การต้อนรับพยาผานอย่างอบอุ่นเพราะอย่างความสามารถของน้องต้องยอมรับว่าน้องใหม่อนันตยาเป็นเด็กที่มีความสามารถหลายอย่างในตัวบ่สิเป็นการร้องการล่ำแม่นบ่
บุคลิกหน้าตา
บุคลิกรูปร่างหน้าตาทุกอย่างได้เกินวัยว่าสันเถาะสำหรับเด็กอายุ13ปีถือว่าเก่งแล้วก็แกร่งมากๆแล้วล่ะสำหรับเด็กอายุ13ปีที่ออกจากบ้านจากซองมาเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่มาอยู่วงใหม่ๆบ่ทันได้เปิดฤดูกาลก็สิเห็นน้องไปกับน้องหมิวชนทิชาแม่นบ่เฮี้ยงกันลองซองลองซองไปใส่กับไปน้ำกันแต่ว่าก็สิเห็นหลายๆหลายๆท่านในวงให้ความหักความหอมสำหรับน้องใหม่อนันตยาหลายคนอยู่ดอกแห่ผานแต่ว่าด้วยจิตใจของเด็กอายุ13ปีเนาะก็จำว่านั่นแหละให้ผ่านความเข้มแข็งทางถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตามสิแม้แต่ว่ามันก็เทียบบ่ได้กับผู้ใหญ่ว่าซั่นเถาะน่าสิอาจเป็นการไปเห็นคอมเมนต์ลบๆในโลกโซเชียลบอหรือจังใดอันนี้ก็บ่มั่นใจคือกันแต่ว่าจังไดก็ตามส่งกำลังใจคือเก่าสำหรับน้องใหม่อนันตยาฝ้าวกลับมาไวๆรักษาใจให้รักษาใจตัวเองให้แข็งแกร่งว่าซั่นเถาะ
ครับ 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 จักปีก่อน
13ปี
13 ปีก็คือยังเด็กน้อยอยู่ประสบการณ์ก็ยังน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าสิเว้าไปแล้วการที่ออกจากบ้านไปใช้ชีวิตเพียงลำพังนี่ก็ถือว่าน่ากลัวแล้วเด้สำหรับเด็กวัยนี้แม่นบ่ถ้าเป็นลูกเป็นเต้าเฮานี่ก็ยังน้อยๆอยู่วันเถาะ
อืม
บัดที่นี่ก็ออกจากพ่อจากแม่ไปกับไปอยู่กับสังคมอีกสังคมหนึ่งไปอยู่กับคนหมู่มาก
อืม
ไปอยู่กับโลกสิว่าจังไดล่ะโลกแห่งแสงสีเสียง
อืม
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็สิเปลี่ยนแปลงไปการเข้ามาหาของคนก็สิเยอะขึ้น
อืม
บ่ว่าสิเข้ามาทางใดเข้ามาทางดีทางร้ายเข้ามาแทบทุกทางบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีแม้กระทั่ง
อืม
ในโลกโซเชียลถ้าบ่คักบ่แน่อีหลีก็ต้องมีใจต้องเข้มแข็งอะไป
อืม
เพราะว่าบอสโจเคยเว้าไว้เด้ปกติแล้ว
ค่ะ
ศิลปินอายุน้อยๆโดยเฉพาะนักเรียนนี่
อืม
เพิ่นสิบ่ใครรับคันแม่นตั้งแต่กี้
อืม
แล้วก็อายุบ่หลายนี่สิบ่ใครต่อสัญญาเซ็นสัญญา
อืม
เพราะว่ายังไม่นิ่ง เอากะ
อ่ะ
นี่ละสู้ๆ
เพราะว่าสิเจอกับอีหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับเจนใหม่ของสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองหลายๆคนอยู่อายุ13 14จังซี่แหมน้องมิวชนทิชาน้องใหม่อนัญตญาแล้วก็อีกหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับฤดูกาลนี้เรียกว่าเจนใหม่เต็มไปหมดเลยพ่อใหญ่คำผาน
อืม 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 ครับ
ทั้งสาวน้อยหนึ่งแล้วก็สาวน้อยสองส่งกำลังใจให้กำลังใจกันไปนั่นละสำหรับน้องใหม่อนัญตญา
บ่ไปเลยบ่ไปเลย
บ่ไปเลยบ่ไปเลยว่าซั่นเถาะไปบุรีรัมย์
ไปบุรีรัมย์พี่น้อง
<laughs> อ้าวจังสันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องใหม่อนัญตญาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ